Substitution for Arsenal. Coming off the pitch,
จาก สองสองนะครับเราจะ มาเล่นแบบคลาสสิกนะครับคือ
number eight, Martin Odegaard. To be replaced by number sixteen, Christian Norgaard.
ต่อเวลานะครับ ต่อเวลาต่อไปนะครับแมนยูก็ยังคงนะฮะ ยังคงที่จะไม่เปลี่ยนตัวนะครับก็เล่น full time ครับคาเซมิโร่ โอ้โดนสกัด super save ครับ ลาเมนโอ้โหเกือบไปแล้วครับ เปิดมาฝั่งขวาก็โดน เอเบโม เอเบโม ยังไงครับ โอ้โหมาเพียบ ให้กับคาเซมิโร่ คาเซมิโร่ส่งมาให้กับดอกู ดอกูมาบรูโน่ แล้วก็ให้โรนัลโดโรนัลโดยิงก็เรียบร้อยครับโอ้โห เป็นไงฮะ ล้ำหน้าใช่ไหมครับ โอ้โห เสียดายจริงๆครับดู โหล้ำไปหนึ่งช่วง หนึ่งช่วงตัวเลยนะฮะ เซ็งเป็นธรรมดาครับ มาริโน่ ให้กับไลท์ ไลท์คืนกลับหลัง กับไลท์ ไลท์กับไลท์ครับ มาริโน่ ไหลตอกไปเรื่อยๆครับมาครึ่งสนามแล้วครับตอกไปตอกมา อามัด มาให้กับชอ ชอมาที่ดอกู ดอกูต้องโอ้โห โยนมาที่ดอกู ให้กับบรูโน่บรูโน่จ่ายมาล้ำอีกไหมครับงานนี้ โรโดล็อกนิดนึง เอาชัวร์ แต่ไม่ชัวร์ เอาไลท์ออกแล้วครับโอ้โห ใจหายใจคว่ำ ร้อยหกนาทีแล้วครับบูโน่บูโน่บอก ขอเล่นสั้นๆคาเซมิโร่ให้กับดอกู แหมซิเบอร์คืนกับอายา กาเบลโอ้โหหมดเวลาครับบรูโน่นี่ก็ มีปัญหานะครับคือ ก็ไม่ได้อยากที่จะมีปัญหานะครับ ต่อเวลาครึ่งหลังกันต่อครับ โรนัลโดบอกจำจำใจต้องส่งให้ครับ อยู่โปรตุเกสด้วยกันนะครับอามัด เอโบโม เอโบโมรออยู่เอโบโมพลิก พลิกเผ็ด ให้กับอามัด บูโน่ บูโน่บอกไม่ค่อยอยากจะส่งเลย อันเนี้ย ส่งแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม ดอกู ดอกูให้กับโรนัลโดโรนัลโดอ่ะ เบรกนะครับ เบรกกลัวจะล้ำกันเหลือเกินนะฮะ โอโดกาด ลูกี้ ทิมเบอร์ คืนให้กับโอโดกาด คาเซมิโร่สกัดไว้ได้ครับแล้วก็ เบาๆเข้ามาตรงกลางนะฮะ เอโบโบต้อง speed นะครับคนนี้ เปิดมาให้กับอามัด โรโดพลิกพลิกทีหนึ่งโรโดยิง โบบูโน่ซ้ำเรียบร้อย ล้ำอีกไหมครับลูกนี้ไม่น่าล้ำแล้วนะ คือ โรโดยิงไม่ได้นะครับ ก็ จำเป็นจริงๆครับ นึกว่ายิงแล้วติดก็มีคนซ้ำให้ฮะ ขอเท้าที่มั่นใจครับจะยิงซ้ายก็กลัวออกครับ บูโน่ครับ รอไปสองประตูเขาจะแฮตทริกได้เลยป่ะครับเวลายังมีเหลือนะครับดูนะครับ คือถ้าเขาไม่มีปัญหากันก็น่าจะโอเค
Manchester United goal, number eight, Bruno Fernandes.
นะ ดอกูครับ ดอกูเปิดมาแต่ว่า โรนัลโดวิ่งไม่ค่อยออกแล้วครับ ก็ถือว่าสุดๆแล้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนาทีกว่านะครับเล่นกันแบบ full time แบบเต็มๆทดเวลาก็ยังเต็มๆไม่มีการเปลี่ยนตัวครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็นำอาร์เซนอลไป ได้สำเร็จนะครับ โอ้ ก็เรียกได้ว่า คุ้มค่าเน็ตครับวันนี้ ดูนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะอาร์เซนอลไป สามสอง ครับ